สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ ช่วงเย็นนี้นะครับก็ได้มีลูกค้าทางไกลนะครับผมจากอำเภอบุงค้าครับจังหวัด บึงกาฬนะครับผม ได้โทรมาสั่งซื้อชุดนะครับเครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัทนะครับ แล้วก็หางนี่ครับสยามคูโบต้า เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ นะครับ พร้อมชุดโรตารี่ปั่นนะครับผมแล้วก็มียางหน้าแท้นะครับ ยางหน้าแท้ดันหลอบเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับยางหน้าแท้ตัวนี้ เดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับยางหน้าแท้ นี่นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับกระทะก็เป็นตาปืนใหญ่คู่ครับ แล้วก็มีชุดผานนะครับ มีเครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบ
เครื่องหยอดเขาอัน เครื่องหยอดข้าวโพดสองแถวอยู่ทุกคนเอาไปไว้หน้าผมเลย
นี่นะครับ เอาเติมเลย
ตัวใหญ่มันส่งเอามาไว้ข้างนอกข้างใน
นี่ครับเดี๋ยวเติมน้ำมัน
นี่ใส่หลายอยู่หกล้อนะครับ
มันเครื่องนะครับ แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบตัวนี้ รุ่นมือหมุนนะครับผม นี่ครับ เตรียมประกอบให้ลูกค้านะครับลอง นี่ครับนี่ก็ล้างให้ลูกค้าอย่างดีนะครับ เอาไฟอ่านตีเลย นี่ครับ เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มีชุดโรตารี่ปั่นนะครับตัวนี้หน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับ พร้อมที่นั่งนะครับตัวนี้ ครับโรตารี่ปั่นหนึ่งเมตรนะครับ งานก็นี้ก็รับประกันสามปีนะครับเครื่องก็สามปีครับ ลูกค้าก็สั่งเครื่องนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบตัวนี้แล้วก็มีชุดหาง เอ็น ซี โรตารี่ปั่นนะครับ ยางหน้าแท้ดันหลอบเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกแล้วก็ชุดผานไถนะครับ ส่งลูกค้าอำเภอบุงค้าบุงค้าครับจังหวัด บึงกาฬนะครับพรุ่งนี้จะเอาหกล้อไปส่งนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วจะรีวิวให้ดูอีกรอบนะครับผม นี่นะครับ ประกอบเสร็จแล้วจะให้รีวิวให้ดูอีกรอบนะครับ
หางรถไถนะครับ พร้อมโรตารี่ปั่นนะครับ พร้อมเครื่องรถไถนะครับ เป็นของคูโบต้านะครับ ตัวนี้อ่าหางกับเครื่องเป็นของคูโบต้านะครับ อันนี้จะเป็นชุดโรตารี่นะครับ ที่อ่าสั่งผลิตขึ้นมานะครับ จะใช้หาง เอ็น ซี ของคูโบต้านะครับ แล้วก็ เครื่อง สิบสี่ แรงของคูโบต้านะครับ รุ่น แซด ที นะครับ เครื่อง สิบสี่ แรง ตัวนี้จะเป็นหาง เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ นะครับ ก็ใช้ชุดโรตารี่นะครับ ครับ อันนี้กำลังทดสอบเครื่องนะครับกำลังทดสอบ โรตารี่ปั่นนะครับ ครับ ใช้เครื่องสิบสี่แรงนะครับมันจะมีกำลังปั่นนะครับ โรตารี่นี้ครับ ครับ ก็จะเตรียมจัดส่งลูกค้านะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับนี่ครับ รถหกล้อไปส่งนะครับ ครับ กำลังลองทดสอบนะครับ จังหวะเลี้ยว เหยียบเลี้ยวนะครับ ชุดโรตารี่ อันนี้เป็นรอบเดินเบานะครับ เครื่องสิบสี่แรงของคูโบต้านะครับ รับประกันสินค้านะครับ จากทางบริษัทนะครับสามปีนะครับของคูโบต้าเครื่อง หาเอ็นซีคูโบต้าก็รับประกันสามปีเหมือนกันนะครับ ครับ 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 โรตารี่ ครับ มีเบาะนั่งนะครับ ก็จะมีล้อเอาไว้เหยียบ เลี้ยวด้วยนะครับตัวนี้ นี่ก็จะเตรียม ขึ้นรถหกล้อนะครับ นี่ก็จะใช้ โมเล่ของคูโบต้านะครับแล้วก็สายพานคูโบต้า ก็จะใช้สายพาน พ่วงกับโรตารี่ด้วยนะครับ สายพานจะใช้ตรงนี้ประมาณสี่เส้น ข้างหลังอีกสามเส้นนะครับ ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ หางรถไถคูโบต้าเครื่องคูโบต้านะครับหรือชุดโรตารี่ปั่นนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรนะครับเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้านะครับ และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หกเก้าห้าห้านะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมมาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ได้จัดส่งนะครับ เตรียมขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ มืดเลยครับตอนนี้ เตรียมส่งลูกค้าเอ่อพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้านะครับ ออกแต่เช้าเลยครับ ไปดูข้างบนนะครับผม ขึ้นได้ปะเนาะ ขึ้นยากหน่อยนะครับ นะครับชุด คูโบต้า แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบครับ แล้วก็หางสยามคูโบต้า เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ นะครับ โรตารี่ปั่นหน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับชุดโรตารี่ปั่นพร้อมที่นั่งนะครับตัวนี้ ใส่ โรตารี่ปั่นชุดนี้จะใส่ได้เฉพาะหางสยามคูโบต้านะครับผม นี่ครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับ ลูกค้าก็เอาไปชุดนี้ก็จะมี นี่นะครับตามนี้ที่บอกไปแล้วก็มี อ่าโครงผานนะครับ โครงผานชุดผานนะครับ คาดนะครับผมคาดคาดไถนะครับผมมืดๆหน่อยแล้วก็ยางหน้าแท้ดันหลอบเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับตัวนี้ ก็เตรียมส่ง อ่าอำเภอ เนี่ยก็บุงค้าเนาะ บุงค้านะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับผมนี่ครับ ลูกค้าก็เตรียมรับพรุ่งนี้เช้าได้ได้เลยนะครับตัวนี้ ราคาก็ประมาณแสนกว่าๆนะครับแสนกว่าๆนะครับชุดนี้ นะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้านะครับ นะครับ เครื่องรับประกันสามปีหางสามปีนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ